ครับสวัสดีครับวันนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟ AlPine พอดีได้มาทำงาน ที่นี่แล้วก็ได้มาพักที่นี่นะครับ ก็เลย ลุกขึ้นมาวิ่ง แล้วก็จะได้สำรวจพื้นที่ไปด้วยว่าพื้นที่วิ่งในที่นี่ สวยงามแค่ไหนแต่ข้างหลังผมเป็นภูเขาตรงนี้โอ้ตอนเช้ามามีหมอกลงด้วยสวยงามมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองไปดูว่า มีอะไรน่าสนใจที่สนามกอล์ฟ AlPine บ้างนะครับดูว่ามันจะ มีความ สะดวกสบายหรือที่วิ่งที่สวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันโอเคไปนะครับ ดูบรรยากาศไปก่อน โอ้ ข้างหลังเป็นภูเขาครับ มีหมอกด้วยมันก็เริ่มหนาวแล้วตอนนี้เดือน ตุลานะครับที่ผมมานี่ก็เดือนตุลามีหมอก หนาวไปเดี๋ยวไปวิ่งกันดีกว่า ครับ ครับตอนนี้ก็วิ่งผมวิ่งจากที่พักนะครับก็ออกมาข้างหน้าถนนอาจจะยังไม่ใช่ถนนใหญ่ถนนที่วิ่ง ผ่านหน้าทางเข้านะครับก็ระยะทางจากที่พักมานี่ประมาณ 3.5 กิโล นะ3 กิโล 500 เมตรนะครับก็วิ่งมาจากข้างในก็ผ่านเขาเรียกอะไร ลูกระนาดเนินนะมีสูงต่ำ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับได้เหงื่อนะครับ แต่เรื่องบรรยากาศโอ้โห ก็สูดออกซิเจนให้เต็มปอดนะก็ดีถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีนะครับนี่ก็มาอยู่ข้างหน้าAlPine ครับ จากป้ายที่ข้างหลังที่เขียนป้ายที่เขียนนะครับถ้าวิ่งไปทางนู้นนะจะไปไหนอะทางนู้น ป้ายมันจะชี้ไปลำพูนไปเชียงใหม่นะใช้ระยะทางประมาณ20โลจากเชียงใหม่เข้ามานะครับแต่ถ้าไปทางนี้จะไปลำพูน31โลนะก็จะไปได้ทั้งสองทางนะครับ ก็จากตัวเมืองเชียงใหม่นะขับรถเข้ามาที่ALpineใช้20กว่าๆนะครับเข้าไปอีก3กิโลกว่าก็เกือบ35 25 26โลนั่นแหละประมาณนั้นนะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งกลับนะเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับก็เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆระหว่างทางไปด้วยแต่บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก นะครับ สบายๆนะแต่ว่าแนะนำให้วิ่งตอนเช้าๆนะครับกลางคืนถ้ามันมืดแล้วอาจจะอันตรายหน่อยเพราะว่ารถค่อนข้างจะขับเร็วก็ต้องระวังด้วยโอเคเดี๋ยวจะวิ่งกลับแล้วเดี๋ยวไม่ทันไปครับ ครับก็จบไปสำหรับการวิ่งนะครับมื้อแรกที่เชียงใหม่แล้วก็วิ่งจาก ที่พักที่อยู่ในสนามกอล์ฟALpineนะครับวิ่งไปหน้าปากทางเข้าแล้วก็ใช้ระยะทางประมาณบวกลบ7กิโลนะครับไป3กิโล50กลับอีก3กิโล50ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรระยะทางก็ไม่ไกลมากนะพอได้เหงื่อแล้วก็ข้างทางนะเต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับก็สูดออกซิเจนได้เต็มปอดนะผมหวังว่า <laughs> ไม่ใช่หวังว่าผมคิดว่าถ้ามาแบบชิลๆสบายๆนะวิ่งเอาธรรมชาติตรงนี้ก็เป็นอีกที่นึงที่เป็นทางเลือกได้นะครับแต่สิ่งสำคัญคือเรื่องของอันตรายพอดีรถ ค่อนข้างวิ่งเร็วนะก็อาจจะต้องระวังคอยระวังด้วยตรงนั้นนะครับแต่ถ้าธรรมชาตินี่รับรองว่าแน่นอนนะระยะทาง7กิโลเนี่ยจะประกอบไปด้วยเนินเล็กๆนะเนินเล็กๆเนินสูงบ้างนิดหน่อยพอได้สร้างกล้ามเนื้อต้นขานะครับก็เป็นอีกครั้งนึงที่มาวิ่งแล้วก็ชอบนะครับก็ลองดูเผื่อใครจะ ได้มีโอกาสได้มาพักที่นี่ก็ลองจัดรูทนี้ดูนะครับสั้นๆสบายๆเอาแค่พอได้กินข้าวได้นะโอเคก็เดี๋ยวเจอกัน ใน รูทต่อไปว่าจะไปที่ไหนต่อนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนโอเคเดี๋ยวเจอกันไปกันครับ